สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ เช้าวันนี้เราจะพาทำอะไรเอ่ย จะพาเพาะเมล็ดบวบนะคะ บวบหอมค่ะ ไว้กินริมรั้วนะคะ ริมกำแพง ดินนี้จะมี กาบมะพร้าว1ส่วนนะคะ ดินปลูกต้นไม้2ส่วน ดินนี้หมักเองจากใบไม้ใบหญ้าใบก้ามปูนะคะ เมล็ดบวบนี้ก็ใหม่ๆออกจากฝักนะคะ จะ โปรยลงไปเลย โปรยห่างๆนะคะ สัก 5-6 เมล็ด เผื่อ งอกบ้างไม่งอกบ้างนะคะ แล้วจะเอาต้นแข็งแรงไว้นะคะ หลังจากนั้นก็ กลบดินเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องลึก เพื่อให้ มีความชื้นคุมเมล็ดบวบอยู่นะคะ หลังจากนั้นก็ รดน้ำนะคะ ด้วย ฝักบัวก็ได้หรือหัวฉีดก็ได้นะคะ อันนี้เอาขวด เจาะฝานะคะ ขวดน้ำดื่มเหลือใช้เจาะฝา รดน้ำเช้าเย็นนะคะ ให้ชุ่มชื่น รดเบาๆ ไม่ให้เมล็ดลงไปลึกนะคะ หลังจากนั้นก็รอดู ความก้าวหน้าของการงอกนะคะ บวบต้นนี้จะเลื้อยขึ้น กำแพงนะคะ นี่ กำแพงจะมี ลวด หนาม2เส้นซ้ายขวานะคะ เมื่อโตก็จะเอาไม้มาปักตรงกลางนะคะ แล้วก็ขึ้นมา มัดไว้กับเหล็กนี้นะคะ มาดูเมล็ดบวบอายุ2วันนะคะเพิ่งเริ่มงอก เมื่อวานวันแรกยังไม่งอกเลย เพาะไว้ 6-7 เมล็ดนะคะ งอก สองต้นนะคะ โตเร็วมากเลยเมื่อวานยังไม่งอกเลยนะคะเมล็ดบวบค่ะ เช้านี้มาดูบวบอายุ5วันนะคะ ยังไม่ไต่ ราวเลยรอดูการเจริญเติบโตต่อไปนะคะ มาดูบวบวันที่ 8 นะคะของการปลูก เริ่มแตกใบจริงแล้วนะคะ ต่อไปคงได้เลื้อยขึ้นราวนี้นะคะ